Ford ตัวท็อปสีส้มสวยๆ ไมล์เพียง หนึ่งหมื่น เท่านั้นค่ะลูกค้า มารู้จักกันเลยค่ะ Ford Ranger สี่ ประตูเป็นตัว Wildtrak แล้วนะคะ สองจุดศูนย์ ค่ะ ผ่อนเริ่มต้นเบาๆเพียง หนึ่งหมื่น เท่านั้นค่ะ ในราคา หกแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน ถูกกว่าป้ายแดงถึง ห้าแสน เลยนะคะ มาพร้อมกับไฟหน้าโปรเจคเตอร์ แอล อี ดี ค่ะ พร้อมกับไฟตัดหมอก กระจังหน้าเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ล้อนะคะ มาพร้อมกับสีทูโทนค่ะ สิบแปด นิ้ว กระจกข้างพร้อมไฟเลี้ยวอัตโนมัตินะคะ พร้อมกับสติ๊กเกอร์ Wildtrak สวยๆแบบนี้เลยค่ะ มือจับเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ มาค่ะ มาดูภายในกัน ภายในนะคะ จะตกแต่งด้วยสีดำค่ะ ด้ายจะเป็นสีส้มเลยนะคะ เบาะจะเป็นสีดำค่ะ แบบไฟฟ้า พร้อมกับสัญลักษณ์ Wildtrak สีส้มเท่ๆเลย พวงมาลัยของคันนี้นะคะ จะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันพร้อมกับ Cruise Control ค่ะ หน้าหน้าจอจะเป็น ดี วี ดี มาแล้วนะคะคันนี้ พร้อมกับเกียร์ออโต้ค่ะ มาดูด้านหลังกันค่ะ ยังใหม่อยู่เลยนะคะ ลูกค้า สติกเกอร์ยังไม่ทันได้แกะเลยค่ะ มาค่ะ ด้านหลังนะคะ ที่นั่งกว้างขวางค่ะ จะมีปลั๊กบ้านมาให้ด้วยนะคะ พร้อมกับช่องชาร์จไฟ สิบสอง โวลต์ค่ะ และมาพร้อมกับ ที่วางมือและวางแก้วค่ะ มาพร้อมกับจุดยึดเบาะเด็กนะคะ ไอโซฟิกเรียบร้อยค่ะ มาค่ะ มาดูด้านท้ายกันดีกว่า ด้านท้ายนะคะ มีสติกเกอร์ Ranger และ Wildtrak เท่ๆแบบนี้เลยค่ะ มาพร้อมกับกล้องถอยหลังนะคะ และเซ็นเซอร์อีกสี่จุดค่ะลูกค้า มาดูด้านหลังกันค่ะ นี่เลยค่ะ liner สวยๆเลยค่ะลูกค้า แถมช่องชาร์จตรงนี้เพิ่มด้วยนะคะ มาค่ะ เราจะมาดูเม็ดอาร์คกัน เม็ดอาร์คนะคะ ยังอยู่ครบเลยค่ะ น็อตเดิมๆเลยนะคะ สวยๆเลยค่ะ เหมือนไม่ผ่านการ แกะซ่อมบรรทุกหนักมาเลยนะคะคันนี้ ออกรถกับบอยนะคะ เรามีใบรับรองผ่านการตรวจโครงสร้างและเครื่องยนต์ถึง สามร้อยสี่สิบสี่ จุดเลยค่ะ ซื้อตอนนี้นะคะ ฟรีรับประกันหลังการขาย สอง ปีหรือ สองหมื่น กิโล สองร้อยสี่สิบเจ็ด รายการค่ะ ฟรีค่ะสีเคลือบแก้ว ฟรีน้ำมันเต็มถัง ฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน ฟรีถ่ายน้ำมันเครื่อง เท่านั้นยังไม่พอค่ะ ถ้าลูกค้าไม่สะดวกเดินทางมา เรามีบริการเซ็นถึงที่ส่งฟรีถึงบ้านท่านนะคะ สนใจสามารถทักบ้านสวนได้เลยค่ะ แอท ไซน์ บี โอ วาย ศูนย์ศูนย์สอง หรือมาเจอกันที่ บอย ออโต้กรุ๊ป สาขารามคำแหงได้เลยนะคะ